หนึ่งในซุปเปอร์คาร์ที่เหมาะที่สุดในการใช้ในชีวิตประจำวันถือว่าเป็นสไตล์ Grand Touring ที่เหมาะกับการขับระยะไกล ผมจะขับ Ferrari เดินทางกว่า ห้า ชั่วโมงไปสู่เขาค้อ
โอ้ยหนูนั่งมาแล้ว อุ้ยเฮ้ย
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย แป๊บนึงตั้มตั้งสติตั้งตั้งสติ
อ่าสาระตั้มสวัสดีครับ มาเป็นไงลุคนี้ นานๆทีจะเห็นใช่ไหมครับแต่รายการ YouTube ไม่แต่ลุยๆแต่เนี่ยครับลุคผู้บริหารวันนี้ก็เพิ่งทำงานตรวจโครงการบ้านใหม่ของทางนิชดานะครับนิชดาแจสเปอร์เสร็จเรียบร้อยไป และทันทีเลยนะครับ พอดีพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์นะครับได้ชวนไปเที่ยวเขาค้อก็เลยรู้สึกว่าได้โอกาสดีๆ ที่จะมาถ่ายคลิปการรีวิวสไตล์สาระตั้มจากประสบการณ์จริงให้ดูกันสักเทปนะครับ เพราะว่ามันมีซุปเปอร์คาร์อยู่หนึ่งคันนะครับ จากหนึ่งในค่ายที่ผมเป็นสาวกอยู่แล้วนะครับ ค่ายม้ากำพองของเรานั่นเองนะครับหนึ่งในซุปเปอร์คาร์ที่เหมาะที่สุดในการใช้ในชีวิตประจำวันถือว่าเป็นสไตล์ Grand Touring ที่เหมาะกับการขับระยะไกลและในคลิปนี้ผมจะขับ Ferrari ตัวใหม่คันนี้นะครับ เดินทางกว่า ห้า ชั่วโมงไปสู่เขาค้อนั่นเองนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปพบเรียกว่าศิลปะเคลื่อนที่ได้เพื่อนคู่ใจที่จะเดินทางไปกับผมเลยนะครับ นี่เลยครับ Ferrari Roma อ่ามาก็ประวัติเกี่ยวกับเจ้า Ferrari Roma ให้ฟังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ Roma เองเนี่ยก็เป็นศัพท์ที่เรียกว่าโดยตรงมาจากคำว่ากรุงโรมนั่นเองนะครับ ซึ่งดีไซน์ของ Ferrari คันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเป็นสาวก Ferrari รุ่นก่อนๆ เช่น สี่ห้าแปด ของผมหรือ สี่แปดแปด นะครับ จะสังเกตได้ว่าดีไซน์จะแตกต่างหน่อยนะครับ เนื่องจากดีไซน์ของรถคันนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปะ contemporary นะครับของกรุงโรมนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสีพิเศษของรุ่น Roma โดยเฉพาะด้วยนะครับ Blue Roma นั่นเองนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมว่ารถคันนี้เนี่ยจะออกเป็นสาย touring สายสปอร์ตที่มากขึ้นอีกนิดนึงก็ได้นะครับงั้นเนี่ยผมขอไปเปลี่ยนชุดให้เข้ากับรถคันนี้เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะครับ มาเป็นไงครับ ชุดสไตล์แคมปิ้งของสาระตั้มเห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมว่ามันก็ยังไปด้วยกันได้ ไม่ได้จำเป็นจะต้องใส่สูทขับรถแบบนี้อย่างเดียวใส่ชุดสบายๆก็ดูแบบเรียกว่าเป็นการ matching ดีไซน์ที่เหมาะสม ผมเองก็ไม่ได้เป็นคนแต่งตัวเก่งแต่ผมคิดว่าอย่างนี้ก็พอ work นะครับกับความโฉบเฉี่ยวของโรม่าคันนี้ มาครับ first impression ไปด้วยกันนะครับอ่า เข้ามาข้างในผมว่ามันดูเป็น ยุคใหม่มากๆ เมื่อเทียบกับ Ferrari ผมเองแล้วเนี่ยที่จะมีความดิบขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันยังเก็บเอกลักษณ์ที่เรียกว่าเป็น driver centric หรือว่าการบังคับทุกอย่างผ่านพวงมาลัยนะครับมาทีนี้ปุ่มที่ทำให้ทุกคนที่รักรถเนี่ยตื่นเต้นที่สุดปุ่มนี้ก็ ฟังพร้อมกันครับ สไตล์เครื่องโซโบนะครับไม่ได้ระเบิดเปี้ยงแบบเครื่อง เอ็น เอ แต่ว่ามีความทุ้มในเสียงสตาร์ทออกแบบ หน่อยๆไปออกเดินทางกันดีกว่าลุยครับ ทีนี้ต้องบอกอย่างที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งในเรียกว่าตัววัดของหมู่บ้านผมได้เลยเนี่ยก็คือ speed bump อ่า speed bump เรามีเยอะแต่ว่าไม่ได้สูงมากเรามาดูว่าโรม่าเนี่ยผ่านสบายๆไหมอ่า speed bump test โอ้ หมูหมู สบายมากครับ นะครับเราเห็นกันแล้วนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยโรม่าเป็น everyday use car ใช้ทุกวันเป็นยังไงเรามาดูดีกว่าว่ารถคันนี้เนี่ยพอแปลงร่างเป็นม้าพยศเนี่ยเป็นยังไงมา อ่ะโอเค สามสอง สามสอง โอเคต้องอธิบายนะครับว่าพอดีพี่เป๊กวงซิลนะครับพี่ชายสุดที่รักผมแล้วก็พี่ฮอนแฟนพี่เป๊กเนี่ยได้ชวนผมแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่เขาตะเกียนเงาะนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองอ่าแล้วก็พอดีผมเห็นว่าผมเคยอ่านมาว่าถนนที่ขึ้นเขาที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นหนึ่งในถนน เส้นที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยก็เลยถือว่าเป็นเรียกว่าฤกษ์ยามงามดีที่จะลองมา test drive ในระหว่างนี้ก็เดี๋ยวมาเมาส์โม้เรื่องฟังก์ชันของตัว Ferrari Roma ขับไปจริงก็เป็นยังไงให้ฟังแล้วกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวระหว่างทางผมต้องไปแวะรับน้องเก๋ไก๋ยังเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยเมาส์กับน้องเก๋ไก๋ด้วยดีกว่าว่าตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นรถคันใหม่ที่ดีไซน์มานะครับเพื่อตอบโจทย์อีกหนึ่งกลุ่มผู้ใช้นะครับที่อยากได้รถที่สวยแต่ก็เฉี่ยวด้วยขับสนุกด้วยแต่ว่าต้องไม่แคบไม่บีบเกินไปรถ Grand Touring นั่นแปลว่าระดับความสูงเขาอ่ะก็จะสูงกว่าแล้วพื้นที่ในการใช้สอยเก็บของเนี่ยก็จะเยอะกว่าด้วยและถ้าใครคุ้นเคยกับ Ferrari เนี่ยก็จะมีเรียกว่าโหมดต่างๆของเขาอยู่ตรงนี้นะครับทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับด้านในเนี่ยก็คือเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับทุกอย่างดูทันสมัยมากๆเปรียบเทียบกับ สี่ห้าแปด ของผมเนี่ยที่ยังมีความดิบๆอยู่เนี่ยอันนี้ดูเป็นรถของอนาคตไปแล้วแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยพอเราปรับขึ้นมาเนี่ยก็จะมีปุ่ม Race นะครับอันนี้ก็จะปรับโช้ค Suspension ให้ยิ่งแน่นขึ้นเข้าไปอีกนะครับทำให้เราสามารถขับขี่สนุกมากขึ้นด้วยความเร็วที่สูงขึ้น นะฮะหกร้อยยี่สิบม้าเหลือๆเลยนะครับ Ceramic Brake ไม่ต้องกลัวเหยียบแรงไปเบรกเอียดอยู่กับที่ทันทีนะครับแล้วก็จะมีปุ่มสุดท้ายนะครับกับ อี เอส ซี Off ปุ่มนี้ผมว่าไม่ต้องไปเปิดหรอกเพราะผมชอบแซวว่าเป็นปุ่มลาตายนะครับสำหรับมืออาชีพเท่านั้นนะครับก็คือปรับระบบช่วยควบคุมรถอะออกไปให้หมดเลย โอ้โห ดูวิวสิครับ เหมือนภาพวาดอะ ถือว่าเป็นรถที่ดีไซน์อะผมว่าเป็นเอกลักษณ์มากแล้วก็เอาจริงๆทำให้ผมนึกถึงพวกรถของเจมส์บอนด์อะไรเงี้ยดีไซน์เนี่ยจะแตกต่างจากเฟอร์คันอื่นที่ผมคุ้นเคยตัว Shark Nose เนี่ยผมชอบชื่อมากเลยเพราะมันทำให้ผมนึกถึงฉลามจริงๆ Shark Nose ของเขาเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการลู่ลมนะครับก็ทำให้ตัวรถเนี่ยสมดุลเวลาขับขี่มากขึ้นด้วย ที่ชอบเป็นพิเศษเนี่ยก็ไฟเนี่ยที่ดีไซน์มาจะดูเฉี่ยว ดีไซน์ไฟท้ายก็เป็นเอกลักษณ์มากๆพื้นที่ด้านท้ายเนี่ยถือว่าเยอะเลยนะเยอะเลยนะครับก็สามารถเดินทางมาเนี่ยมาแคมปิ้งเล็กๆกระเป๋าคนละใบ ไม่มีปัญหาเลยนะครับไอ้เรื่องดีไซน์อ่ะเป็นส่วนที่สำคัญแต่ว่าสิ่งที่ Ferrari ขายจริงๆแล้วอ่ะคือเครื่องยนต์ซึ่งในแต่ละ generation เนี่ยก็เรียกว่าได้รางวัลกันมากมายนะครับโอ้โห เป็น วี แปด Turbocharged เหลือๆเลย ไปงั้นเดี๋ยวเรา move กันต่อดีกว่าครับ อีกหนึ่งรายละเอียดนะครับของ Ferrari รุ่นใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่ามีทั้งรุ่น Roma รุ่นนี้แล้วก็รุ่น เอฟ แปด ด้วยนะครับ คือแดชบอร์ดฝั่งคนนั่งเนี่ย อันนี้มันดีตรงที่สมมุติว่าคนขับกำลังมันกับการขับเนี่ยไม่มีเวลามาเปลี่ยนเพลง หรือว่าปรับโหมดปรับอะไรต่างๆเนี่ย ผู้นั่งเนี่ยสามารถปรับได้ข้างหน้าเลยเช่นเดียวกันนะครับ สามารถเป็น Navigator ก็ได้ ปรับเพลงก็ได้ หรือว่าดู performance ของรถก็ได้ อาการเมื่อยก็สำหรับเมื่อเทียบกับระยะเวลาที่ขับ ผมว่าผมก็ยังโอเคนะ ผมอาจจะชินกับการขับรถไกลด้วยมั้ง แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเมื่อยกว่าการขับรถปกติเลยนะครับ แต่ก็อาจจะต้องขยันหลบหลุมนิดหน่อย เพราะแน่นอนมันก็สุดท้ายมันก็คือซุปเปอร์คาร์นะเราจะไปซัดเหมือนขับ เอส ยู วี ก็ไม่ได้ ก็ต้องคอยดูตรงนี้หน่อย แต่โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่ใกล้ถึงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมต้องไปแวะรับน้องเก๋ไก๋แล้วนะครับ อ่าก็เดี๋ยวไปรับน้องกันแล้วเดี๋ยวมานั่งพูดคุยกับน้องว่าน้องเป็นไงบ้าง ไป นิชเดอธานี หมู่บ้านไลฟ์สไตล์ครบวงจร พร้อมย้ายเข้าทั้งเช่าและขาย สวัสดีครับ น้องเก๋ไก๋สบายดีนะครั
สวัสดีค่ะ
บ ครับผมเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนะคะ สบายดีค่ะพี่ ช่วงพักผ่อนค่ะ
อ๋อ ดีแล้วคนเรามันต้องพักบ้างนะ โอ้ก็ต้องเรียกว่าน่าจะเป็น โอ จี เลยมั้งครับปัจจุบันช่องซับก็ยังเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ถือว่าคนอื่นยังยังไม่แตะฝุ่นเท่าไหร่เลยเท่าไหร่เลยนะครับตอนนี้
ตอนนี้สิบห้าจุดสี่
โอ้โหกี่ปีแล้วครับเนี่ยกี่ปีละ
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็ประมาณห้าปีค่ะ
ห้าปี
ใช่
โอ้แต่ห้าปีเรียกว่าก้าวกระโดดคือแบบตอนแรกแต่ผมว่าแค่มองเห็นเมื่อห้าปีที่แล้วนี้ก็มองการไกลแล้วนะเพราะคนส่วนใหญ่ปัจจุบันทุกคนรู้จักคำว่า YouTube แต่ห้าปีที่แล้วนี้อาจจะยังแบบ YouTube คืออะไรอ่ะใช่ไหม
ห้า ห้าปีที่แล้วเหมือนแบบว่าเป็นเป็นคำถามของเราตอนตอนนั้นอะที่แบบเอ้ย YouTube มันคืออะไรทำไมทำแล้วได้รายได้ได้ยังไง
อื
แต่ว่าตอนนี้คือ
ม
ก็เห็นแล้วอะว่าแบบว่าทำแล้วมันสามารถเป็นอาชีพสร้างซื้อบ้านซื้อรถ ถ้าไปดูในคลิปช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์ก็จะมีแบบเพื่อนๆหลาย ๆ คนจากเริ่มจากเราเริ่มจากเรากับว่ากับ
อืม
เอส พี ดี อ่า เอสพีดีเขาก็จะอยู่หลังกล้องแล้วก็ถ่าย
อ่าครับผมครับ
แล้วเขาก็จะคุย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 กับเรามีการโต้ตอบกันตลอด
อืม เป็นตัวของตัวเองนะแต่ผมว่าเพราะ character น่ารักสดใสเนี่ยที่ทำให้ช่องแบบก้าวกระโดดแล้วถ้าพูดถึงอย่างนี้แล้วเนี่ยผมว่าคือปกติรายการผมคนติดตามผมส่วนใหญ่ผู้ชายสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยผู้ชายครึ่งประเทศต้องอยากรู้แน่ว่าแล้วอย่างสเปคผู้ชายเนี่ยชอบแบบไหน
ค่ะ อืมรู้สึกว่าต้องคิดแบบคล้ายๆคล้ายๆกันแต่ว่าคือนิสัยอ่ะอาจจะแบบแตกต่างกันอ่ะได้
อ่า อืม
แต่ว่าเป้าหมายอ่ะขอให้เหมือนกันแต่ว่าหนูว่าเป็นคนเหนียวมากเลยนะใช้อะไรต้องต้องแบบว่าคิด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 อะไร
อ่าประหยัดออมเก่งงั้นโอเคเดี๋ยวก่อนเราจะถึงแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวจะถึงตัวแคมป์ละคำถามสุดท้ายแล้วกันระหว่างเราเมาส์กันอยู่ปกติกลัวความเร็วไหมครับ
เอ่อ ขับได้ไม่กลัว เพราะว่าหนูนั่งมาแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ย
ไม่กลัวนะโอเคได้อยู่
โอ้ ย
ได้อยู่ไหม โอเคโอเค
กลัวเฉียวรถอ่ะ
<laughs> คมอยู่คมอยู่คมอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรโอ้แกล้งไม่หนุกเลยอ่าโอเคงั้นอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงละยังไงก็ขอบคุณมากนะครับมานั่งเมาส์กันในรถ
ครับ
โอ้เป็นไงเดินทางมาไกล โอเคนะเหนื่อยไหมครับ
ไม่ค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวให้น้องเก๋ไก๋ไปพักผ่อนไป freshen up ในรถบ้านก่อนนะกันส่วนผมเองเดี๋ยวจะไปเตรียมเครื่องครัวเพราะเดี๋ยวผมมีถ่ายทำอาหารต่ออีกนิดนึงนะครับโอเคไงก็ขอบคุณน้องเก๋ไก๋มากๆเลยนะครับไหนตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากติดตามน้องเก๋ไก๋ติดตามได้ทางช่องทางไหนมั่ง
ขอบคุณค่ะ ติดตามได้ที่ YouTube ช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ หรือว่าจะเป็น TikTok นะคะ เก๋ไก๋ underscore ntch หรือว่าเป็น Instagram ก็ได้ค่ะ
ต้องต้องขอบคุณต้องเรียกว่าขอบคุณช่องใหญ่ช่องเบอร์หนึ่งที่ให้เกียรติมาโผล่ในรายการงงๆของพวกเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
แค่นี้แหละโอเคนะครับได้โอเค
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย โอ้
ว้าว
โอ้ โอ้
ว้าว
โอ้
ไปครับคุณบอสประสบการณ์
โอ้ยจะอ้วกจะอ้วก คือแบบวืบเหมือนวาร์ปอ่ะ เชี่ยกูทำอะไรเนี่ย
มึงกูบอกเลยว่าหอยมึงอร่อยมาก
แป๊บนึงตั้มตั้งสติตั้งตั้งสติ ผมรับก็รับไม่ไหว
เฮ้ย
สองลังอันนั้นสองลัง
เมื่อกี้หอยอร่อยมาก
ก็ไปติดตามชมได้ในคนหลงรถนะครับสำหรับการเดินทางนะครับด้วย Ferrari Roma มาครับ ห้า ชั่วโมงกว่าเนี่ยส่วนตัวผมว่าถือเป็นประสบการณ์ขับรถที่โคตรสนุกนะครับ ใครเป็นสายชอบขับรถสไตล์ Grand Touring ขับไปต่างจังหวัดต้องขอบคุณทาง Cavallino Motors เป็นพิเศษเลยนะครับ ที่ให้ผมยืมรถคันนี้มา Test Drive สำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางตะเคียนเงาะนะครับ Camp View นั่นเองนะครับ ที่เขาตะเคียนเงาะเพชรบูรณ์นะครับ ที่ให้สถานที่ที่เราจะมาแคมปิ้ง hang out กันต่อ แล้วเจอกันใน อี พี หน้านะครับ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ทุกกำลังใจสำคัญเหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันครับ See ya.